แปดนาฬิกาสิบหกนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับ พิษณุโลกเมื่อตีสองครึ่งที่ผ่านมา
ค่ะ
เกิดไฟไหม้ศาลาไม้สักวัดห้วยแก้วอำเภอบางกระทุ่ม วอดไปทั้งหลังเลยโอ้โห ค่าเสียหายคาดเบื้องต้นไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านบาทเลยนะครับ เป็นศาลาการเปรียญไม้สักสองชั้นนะ ไฟลุกไหม้เป็นอาณาบริเวณกว้าง ระดมรถดับเพลิงจากหลายพื้นที่ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงควบคุมไฟไว้ได้แต่เพลิง
เสียหายหมดเลยนะคะเผาศาลาการประเรียนจนกระทั่งวอดไปทั้งหลังอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
ยังดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตสาเหตุกำลังตรวจสอบคาดว่าสองร้อยล้าน วัดห้วยแก้วเนี่ยเป็นวัดราชในสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายเป็นวัดเก่าแก่
แล้วก็ที่สำคัญคือศาลาการประเรียนไม้สักสองชั้นที่ถูกไฟไหม้เนี่ย
โอ้โห
คือสร้างมาตอนปีห้าหนึ่งนะคะ
อืม
ก็สิบกว่าปีแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้ ท่านผู้ชม